สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับสู่รายการซีครับทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมาอวยพรนะครับสำหรับปีใหม่ของปี 2015 นะครับ ก็ ทุกคนนะครับก็ คนที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆเงินตะเป็นเงินตะบะตะระตะเป็นจิตอะไรอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ ขอให้ติดตามกันไปนานๆนะครับ ตลอดทั้งปี 2015 นี่เลยนะครับ ก็จะขยันอัพคลิปบ่อยๆก็แล้วกันนะครับ ก็จะทำให้คลิปให้มันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ก็จะไปทำคลิปกากๆห่วยๆอะไรมาให้แล้วนะครับ แต่ Story of My Mom นี่ก็จะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ part 8ก็ลงไปแล้วนะครับ ก็ซีรีส์หน้าก็รอติดตามนะครับ ปีหน้านะครับ ก็ สำหรับปีที่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาเที่ยงคืน10 นาทีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับปีที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ Smiling Together
こんなご時世だからこそ笑って未来へと歩。